ในภาคอีสานตอนบน มีภูเขาลูกหนึ่งที่ชาวบ้านไม่กล้าเอ่ยชื่อแม้เพียงกระซิบ ภูเขาลูกนั้นถูกปกคลุมด้วยหมอกหนาทั้งปี แม้ยามแดดแรงก็ยังเห็นไอละอองสีขาว ลอยอ้อยอิ่งเหมือนควันไฟไม่ยอมจาง ผู้เฒ่าผู้แก่เล่าว่า ที่นั่นคือเขาผีสิง ดินแดนที่แม้แต่สัตว์ป่ายังเดินอ้อม เพราะมีบางสิ่งเฝ้ารออยู่ บนเขาลูกนี้ มีห้างไม้เก่าแก่ที่ไม่มีใครรู้ว่าถูกสร้างขึ้นเมื่อไหร่ และไม่มีใครเห็นว่ามีใครดูแล แต่ทุกครั้งที่มีพรานบังเอิญไปนั่งห้างนั้น ไม่มีใครได้กลับมามีลมหายใจอีกเลย เรื่องที่กำลังจะเล่า เป็นบันทึกการเอาชีวิตรอดของพรานทนง ชายที่ไม่เคยเชื่อเรื่องลี้ลับ เขาออกเดินทางขึ้นเขาผีสิงเพื่อล่าสัตว์ใหญ่ แต่สิ่งที่รออยู่กลับไม่ใช่สัตว์ และมันไม่ต้องการให้เขากลับลงไป ค่ำวันหนึ่ง ลมหนาวพัดผ่านทุ่งหญ้าเสียงหวีดหวิว ดวงตะวันคล้อยต่ำ จนเหลือเพียงแสงสีส้มจางๆส่องไล้ยอดต้นยางใหญ่ พรานทนงแบกปืนแก๊ปลูกซองขึ้นบ่า เดินเข้าไปในบ้านไม้ใต้ถุนสูงหลังหนึ่งในหมู่บ้านชายป่า เขาตั้งใจมาขอข้อมูลทางขึ้นเขาผีสิงจากตาเคน ผู้เฒ่าที่ใครๆในละแวกนี้ต่างยำเกรง ตาเคนนั่งอยู่ข้างกองไฟเล็กๆ มือกร้านสั่นน้อยๆขณะเติมฟืน เสียงไม้แตกดังเปรๆท่ามกลางความเงียบ เมื่อทนงเอ่ยปากถามเรื่องทางขึ้นเขา ผู้เฒ่าก็เงยหน้าขึ้นมาช้าๆ ดวงตาขุ่นขาวจ้องเขาเหมือนมองทะลุหัวใจ เอ็ง คิดจะขึ้นไปจริงๆหรือทนง น้ำเสียงสั่นพร่า แต่เต็มไปด้วยแรงกดดันที่ทำให้ทนงต้องเผลอกลืนน้ำลาย ใช่ตา ข้าตามรอยกวางใหญ่ขึ้นไป มันคงอยู่แถวดงบกบนเขานั่น พรานหนุ่มตอบเสียงมั่น แต่หัวใจกลับเต้นแรงแปลกๆ ตาเคนถอนหายใจยาว ก่อนจะขยับตัวใกล้กองไฟกว่าเดิม ราวกับอยากให้แสงส่องหน้าชัดเจน เอ็งรู้จัก ห้างผีไหม ทนงส่ายหน้าพลางหัวเราะในลำคอ ผีอะไรข้าไม่เคยเห็น ตาเคนเล่าว่า บนเขาผีสิงมีห้างไม้เก่าแก่ตั้งอยู่ในป่าดงดิบ ไม่มีใครรู้ว่ามันถูกสร้างโดยใคร แต่ทุกครั้งที่มีคนขึ้นไปนั่งห้างนั้น คนคนนั้นจะหายไปโดยไม่เหลือแม้ร่าง บางคนได้ยินเสียงเรียกชื่อจากบนห้างบางคนเห็นเพื่อนหอบซากสัตว์ลงมา แต่พอเข้าใกล้ กลับพบว่าในมือมีเพียงกระดูกคนเน่าเปื่อย ผู้เฒ่าจ้องหน้าทนงอีกครั้งแล้วพูดช้าๆชัดๆ ถ้าเอ็งเห็นห้างไม้กลางป่า ต่อให้เอ็งหิวตายก็อย่าได้ขึ้นไป แม้คำเตือนนั้นจะหนักแน่น แต่ทนงกลับมองเป็นเพียงเรื่องเล่าขู่เด็ก เขายิ้มบางๆแล้วตอบว่า ข้าขอบคุณตาเคน แต่พรานอย่างข้า ไม่กลัวอะไรพรรค์นั้นหรอก เขาไม่รู้เลยว่า คำพูดท้าทายครั้งนี้ กำลังพาเขาไปเผชิญบางสิ่งที่ไม่มีทางยิงให้ตายได้ เช้าวันถัดมา พรานทนงออกเดินลุยป่าตั้งแต่ฟ้ายังสลัว เสียงนกป่าร้องรับรุ่งก้องไปทั่ว แต่ลึกเข้าไปในเขาผีสิงกลับเงียบผิดธรรมชาติ แม้แต่เสียงแมลงก็เหมือนถูกกลืนหายไปในหมอกสีเทา เขาเดินตามรอยกวางไปเรื่อยๆ จนผ่านดงไผ่รกชัฏ แล้วสายตาก็สะดุดเข้ากับสิ่งหนึ่ง ห้างไม้สูงตั้งตระหง่านอยู่กลางป่าลึก ห่างจากที่เขายืนไม่ถึงยี่สิบเก้า มันไม่เหมือนห้างปกติ เสาไม้ทั้งสี่ต้นดูเก่าแก่จนผุ แต่กลับตั้งมั่นคงไม่มีแม้แต่รอยเอียง แผ่นไม้ปูพื้นยังเรียบสนิทเหมือนเพิ่งตัดจากต้น เถาวัลย์พันรอบ แต่ไม่มีใบไม้เกาะราวกับมันไม่เคยเน่าเลย ลมเย็นพัดผ่าน เสียงคล้ายคนกระซิบดังแผ่วๆจากบนห้าง ทนงหยุดยืนเงี่ยหูฟัง แต่พอเงียบลง เขากลับได้กลิ่นสาบสางคล้ายเลือดคละคลุ้งในอากาศ หัวใจเต้นแรงขึ้นเล็กน้อย เขานึกถึงคำเตือนของตาเคน แต่ก็ส่ายหัวให้กับตัวเอง แค่ห้างไม้จะอะไรนักหนา ขณะเงยหน้ามองอีกครั้ง แสงแดดที่ลาดผ่านหมอกเหมือนจะส่องลงตรงห้างพอดี ทนงรู้สึกเหมือนมีใครบนห้างกำลังจ้องมองลงมา แม้ไม่เห็นเงาคน แต่ขนคอของเขาก็ลุกซู่โดยไม่มีเหตุผล ในใจแวบขึ้นคำถาม ถ้าข้าขึ้นไปจะเจออะไร เขาไม่รู้เลยว่า ความคิดนั้นคือประตูด่านแรกสู่ฝันร้าย คืนนั้น ทนงตัดสินใจตั้งห้างดักสัตว์อยู่ไม่ไกลจากห้างเก่า เขาบอกตัวเองว่ามันก็แค่เรื่องบังเอิญที่ได้พบ แต่ความจริงแล้ว เขาอยากรู้ว่าบริเวณนี้จะมีสัตว์ใหญ่ออกมาหรือไม่ พระจันทร์เต็มดวงลอยเหนือยอดไม้ ส่องแสงนวลเย็นแต่ชวนขนลุก รอบตัวเงียบงันจนเขาได้ยินเสียงลมหายใจตัวเองชัดเจน ปกติกลางป่ายามค่ำคืนต้องมีเสียงสัตว์ร้อง หรืออย่างน้อยก็แมลงกระซิบ แต่คืนนี้ไม่มีแม้แต่เสียงเดียว เหมือนโลกหยุดหมุน เวลาผ่านไปเกือบชั่วโมง เสียงไม้แห้งใต้ห้างดังกรอบ กรอบ ทนงก้มมอง แต่ไม่เห็นอะไรนอกจากความมืดทึบ เขาพยายามเพ่งสายตาอยู่ครู่หนึ่ง แล้วตัดสินใจกลับไปจ้องดงไม้ตรงหน้าแทน แล้วทันใดนั้น เงาดำรูปร่างคล้ายมนุษย์พุ่งผ่านหน้าดวงจันทร์ เหมือนวิ่งอยู่บนยอดไม้ ทนงสะดุ้ง ขนทั่วร่างลุกสู้ มือกำปืนแน่น คนหรืออะไรกัน เขาพึมพำในลำคอ กลิ่นคาวเลือดจางๆเริ่มลอยมากับลม ครั้งแรกที่สูดเข้าไปเขาแทบอาเจียน แต่กลิ่นนั้นกลับแรงขึ้นเรื่อยๆ จนเหมือนมีแอ่งเลือดอยู่ใต้ห้าง ทนงหันซ้ายหันขวาอย่างระแวดระวัง แต่สายตาก็เหลือบไปเห็นบางสิ่งที่ทำให้เขาเย็นวาบ บนห้างเก่าที่อยู่ห่างออกไปในความมืด เหมือนมีเงาใครบางคนยืนอยู่จ้องมาทางเขา เช้าวันถัดมา ทนงแทบไม่ได้นอนทั้งคืน ภาพเงาดำบนห้างเก่ายังติดตา เสียงลมหวีดหวิวตอนตีสามก็ยังวงเวียนอยู่ในหัว เขาตัดสินใจเดินเข้าไปสำรวจไกลๆ ให้รู้ว่าแท้จริงแล้วมันคืออะไรกันแน่ พอเข้าใกล้ห้างเก่า กลิ่นเหม็นสาบก็แรงขึ้นจนต้องกลั้นหายใจ เถาวัลย์ที่พันรอบเสาเหมือนจะขยับได้เอง ทั้งที่ป่ารอบข้างนิ่งสนิท บันไดไม้ขึ้นห้างยังแข็งแรงผิดปกติสำหรับสิ่งที่ดูเก่าแก่หลายสิบปี แต่ก่อนจะก้าวขึ้น ทนงเหลือบไปเห็นโพรงไม้ใหญ่ตรงโคนต้นตะเคียนใกล้ห้าง เขาก้มลงส่องแล้วหัวใจก็แทบหยุดเต้น ในความมืดนั้น มีโครงกระดูกมนุษย์นั่งกอดเขาอยู่ กะโหลกหันหน้ามาทางปากโพรงเหมือนมองคนที่ส่องไฟเข้าไป ข้างๆมีกระบอกปืนเก่าผุจนแทบแหลก กับกระดาษแผ่นหนึ่งที่เหลือเพียงครึ่งเดียว หมึกซีดจนอ่านยากแต่ยังพอมองเห็นคำว่า อย่านั่งห้าง ทนงขนลุกวาบ ความหนาวไหลจากต้นคอลงสู่สันหลังทันที เขารีบถอยออกห่างโพรงไม้ แต่สายตายังจ้องห้างเก่าราวกับมันกำลังเฝ้าดูเขาอยู่ ลมเย็นพัดมาอีกครั้ง คราวนี้เสียงกระซิบชัดเจนกว่าเดิม คืนนี้เป็นตาของเอ็ง คืนนั้นทนงพยายามบอกตัวเองว่า สิ่งที่เจอคงเป็นเพียงศพพรานที่หลงป่าเมื่อหลายปีก่อน แต่ลึกๆเขารู้ กลิ่นสาบเลือดและเสียงกระซิบเมื่อเช้าไม่ใช่เรื่องธรรมดา เขาปีนขึ้นห้างที่ตัวเองสร้างไว้ ห่างจากห้างเก่าเพียงไม่กี่สิบก้าว ลมกลางคืนพัดเย็นเยียบ หมอกสีขาวลอยหนาเหมือนจะกลืนทุกอย่างรอบตัวให้หายไป เงาของต้นไม้ใหญ่โยกช้าๆ เหมือนกำลังซ่อนใครบางคนอยู่ข้างหลัง เวลาเคลื่อนไปช้าๆ จนกระทั่งเกือบเที่ยงคืน เสียงออดแอดของไม้ที่ถูกเหยียบก็ดังขึ้นจากด้านบนหัว ทนงขมวดคิ้วทันที เป็นไปไม่ได้ เพราะเขาอยู่บนห้างคนเดียว และไม่มีใครบนนั้นนอกจากเขา เสียงก้าวเท้าเดินวนช้าๆตามพื้นห้าง เหนือหัวเขาไปเพียงไม่กี่คืบ หัวใจเขาเต้นแรง มือกำปืนแน่นจนเหงื่อซึม แล้วเสียงกระซิบแผ่วๆก็ตามมาชัดเจนราวกับคนพูดอยู่ข้างหู คืนนี้เป็นตาของเอ็ง ลมหายใจเย็นเฉียบเป่ารดต้นคอ ทำให้ทนงสะดุ้งเฮือก เขารีบหันขวับไป แต่ไม่มีใครอยู่ข้างหลัง มีเพียงความว่างเปล่า และหมอกที่ขยับเหมือนรูปคน ทันใดนั้น เสียงไม้ลั่นกรอบก็ดังขึ้นตรงที่วางเท้าของเขา ห้างสั่นเล็กน้อย เหมือนมีใครอีกคนยืนอยู่ด้วย และในเงามืด เขามองเห็นรอยเท้าข้างหนึ่งที่เปื้อนเลือดค่อยๆก้าวเข้ามาใกล้ รอยเท้าเปื้อนเลือดค่อยๆจางหายไปตรงขอบห้าง ราวกับคนคนนั้นกระโดดลงไปข้างล่าง ทนงจ้องตามด้วยความงุนงง เขารู้สึกเหมือนถูกชักนำให้ทำอะไรบางอย่าง และไม่นานหลังจากนั้น เสียงกิ่งไม้หักก็ดังมาจากพุ่มไม้ข้างหน้า เขายกปืนขึ้นเล็ง ดวงตาเพ่งมองไปยังจุดที่เสียงดัง เงาร่างของเก้งป่าตัวใหญ่โผล่ออกมาจากหมอก ดวงตาสะท้อนแสงจันทร์วาววับ มันยืนนิ่งราวกับรอให้เขายิง ทนงลังเลอยู่ชั่วอึดใจ แต่สัญชาตญาณพรานก็เอาชนะ เสียงปืนลูกซองดังสนั่นปัง ร่างเก้งทรุดลงในหมอก เขารีบปีนลงจากห้างเพื่อเก็บซาก แต่เมื่อเดินไปถึงจุดที่ยิง กลับไม่มีซากเก้งอยู่ สิ่งที่พบแทนคือรอยลากเลือดยาวไปตามพื้นดิน เลือดนั้นไม่ใช่สีแดงสด แต่เป็นสีดำข้นเหมือนน้ำมัน และรอยลาก เป็นรอยเท้ามนุษย์เปล่าๆ ลากอะไรบางอย่างหายเข้าไปในป่าลึก หมอกเริ่มหนาขึ้นอีกครั้ง กลิ่นคาวคละคลุ้งจนหายใจติดขัด จากในเงามืด ทนงได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆดังอยู่รอบตัว เขาหันปืนไปมองทุกทิศ แต่ไม่เห็นใคร จนกระทั่งเสียงกระซิบคุ้นเคยดังขึ้น ตามมา แล้วเอ็งจะได้กลับบ้าน หัวใจเขาเต้นโครมในอก เพราะเสียงนั้นมาจากทิศทางของห้างเก่า รุ่งเช้า ทนงเดินกลับหมู่บ้านพร้อมความกระวนกระวาย รอยลากเลือดเมื่อคืนไม่ยอมออกจากหัว เขารู้สึกเหมือนมันยังตามมาแม้ในยามแดดส่อง เขาไปหาตาเคนอีกครั้งเพื่อถามให้รู้เรื่อง ผู้เฒ่านั่งอยู่ที่เดิมข้างกองไฟ แต่ครั้งนี้ดวงตาขุ่นขาวของแกเต็มไปด้วยแววหนักใจ เอ็งเจอใช่ไหม ห้างนั่น ทนงไม่ตอบตรงๆ แต่สีหน้าก็ชัดเจนพอให้ตาเคนรู้ ผู้เฒ่าจึงเริ่มเล่าเรื่องที่ไม่เคยบอกใครนานกว่าครึ่งศตวรรษ เมื่อร้อยปีก่อน ที่เขาผีสิงยังเป็นพื้นที่ล่าสัตว์อุดมสมบูรณ์ มีพรานกลุ่มหนึ่งจากหมู่บ้านใกล้เคียง ตั้งห้างไว้บนเขาเพื่อดักยิงสัตว์ใหญ่ วันหนึ่ง พวกเขาพบว่ามีชาวบ้านอีกกลุ่มกำลังหาของป่าในเขตที่ตนถือครอง ความโลภและความโกรธทำให้พรานกลุ่มนั้นยิงทุกคนตาย แม้กระทั่งผู้หญิงและเด็ก เลือดสาดท่วมพื้นใต้ห้าง เสียงร้องขอชีวิตดังก้องป่า ก่อนตาย หญิงชราผู้หนึ่งตะโกนคำสาปว่า ขอให้ห้างนี้ กลืนเลือดพวกเอ็ง และจะไม่หยุดจนกว่าหนี้จะชดใช้หมด หลังจากวันนั้น พรานที่นั่งห้างนั้นทีละคนหายไปอย่างไร้ร่องรอย จนชาวบ้านเรียกมันว่าห้างผี และไม่มีใครกล้าเข้าใกล้อีก ตาเคนจ้องตาทนงแล้วพูดชัดถ้อยชัดคำ ถ้าเอ็งยังคิดจะอยู่แถวนั้น เตรียมใจไว้เลยว่าเอ็งอาจเป็นคนต่อไป ทนงกำปืนแน่น แต่ในใจกลับสั่นไหว เขาไม่รู้ว่าเมื่อคืนสิ่งที่ได้ยินและได้กลิ่น อาจไม่ใช่แค่เรื่องหลอน แต่มันคือหนี้เลือดที่กำลังเรียกเขาไปชดใช้ ค่ำคืนมาถึงอีกครั้ง หมอกขาวปกคลุมห้างและป่ารอบเขา ทนงยืนอยู่ริมป่า มองห้างเก่าที่เหมือนรอคอยเขาอยู่ จู่ๆเสียงกลองแผ่วๆก็ดังขึ้นจากด้านในหมอก จังหวะช้าๆแต่หนักแน่น ราวกับมีใครตีกลองเรียกให้เข้าไป เสียงกลองพาเขาเดินเอง ทนงพยายามหยุดแต่ขาไม่ฟังคำสั่ง ทุกย่างก้าวเหมือนถูกบังคับ เสียงกลองดังเข้ามาในหัวใจ จนกระทั่งเขาเดินเข้าไปกลางลานห้างเก่า หมอกล้อมรอบจนมองแทบไม่เห็นพื้น และจากเงามืดปรากฏร่างพรานเก่าที่ตาเคนเล่า แต่ไม่ได้มีชีวิต เป็นแค่เงามืดที่มีดวงตาแดงก่ำ พวกมันถือกลองเล็กๆและตีไปตามจังหวะเรียกวิญญาณ ทันใดนั้น เสียงกระซิบก็แทรกเข้ามาในหัวเขา เข้ามา ร่วมวง หรือจะถูกลากไปแทนพวกเรา ทนงรู้ตัวว่าไม่อาจถอยหลังอีกแล้ว เขาถูกบังคับให้ยกมือขึ้นถือกลอง และจังหวะของเขา กลับตรงกับเสียงหัวใจของพรานผี ทุกครั้งที่เขาตีกลอง เสียงกรีดร้องแผ่วๆก็ดังขึ้นรอบตัว และในหมอก เขาเห็นวิญญาณของเหยื่อพรานเก่านั่งรอ ดวงตาของพวกมันจ้องทนงเหมือนรอให้ชำระหนี้เลือด และทนงก็รู้ทันที คืนนี้เขาอาจกลายเป็นเหยื่อคนต่อไป เสียงกลองหยุดลงกระทันหัน หมอกหนาทึบยิ่งกว่าเดิม ทนงยืนกลางลานห้างเก่า หัวใจเต้นแรงราวกับจะทะลุอก รอบตัวเขา เงาดำเคลื่อนไหวราวกับมีชีวิต ทันใดนั้น ร่างพรานผีตัวแรกโผล่ขึ้นจากหมอก ดวงตาแดงก่ำ จ้องเขม็ง มือข้างหนึ่งถือมีดพระเก่า เสียงหัวเราะหลอนๆของมันดังสะท้อนอยู่ในหัวเขาเอง ทนงพยายามยิงปืน แต่กระสุนเหมือนผ่านร่างพรานผีราวกับลม นี่มัน พลังวิญญาณ เขาพึมพำในใจ พรานผีอีกสองร่างปรากฏตัวรอบตัวเขา ล้อมไว้แบบไม่มีทางหนี ทนงตัดสินใจใช้กลยุทธ์พราน เขาวิ่งเข้าหาเงามืด พยายามตีจังหวะกลองต่อเนื่องตามที่เรียนจากเสียง และเมื่อจังหวะตรงกัน เสียงกรีดร้องของพรานผีดังก้อง ร่างของพวกมันสั่นสะท้าน ก่อนค่อยๆจางหายไปในหมอก แต่ทันทีที่ความเงียบกลับมา เขารู้สึกได้ถึงสายตาอีกคู่ หนึ่งที่ยังคงจ้องเขม็งจากความมืด มันคือพรานผีหัวหน้า และมันยังไม่จบ ทนงหายใจแรงพยายามตั้งสติ เขารู้แล้วว่าถ้าอยากรอด คืนนี้ต้องต่อสู้ให้ถึงที่สุด หมอกหนาเหมือนจะกลืนทุกสิ่งรอบตัวทนง พรานผีหัวหน้าปรากฏตัวตรงหน้า ดวงตาแดงก่ำเหมือนเผาไหม้ทุกสิ่ง มันยืนสงบนิ่ง แต่แรงกดดันจากสายตาของมันทำให้ทนงแทบล้ม เจ้าจะชดใช้ หรือจมอยู่กับเรา เสียงแผ่วเบาแต่ชัดเจนในหัวใจ ทนงตระหนักว่าคำสาปไม่ได้แค่ลงวิญญาณผู้ตาย แต่พุ่งตรงไปยังผู้บุกรุกทุกคน ร่างพรานผีหัวหน้าก้าวเข้ามาใกล้ ดวงตาแดงเหมือนจะมองทะลุหัวใจ ทนงหยิบสมุดเก่าที่พกมาจากหมู่บ้าน เปิดอ่านคำสาปของผู้หญิงชราผู้ถูกพรานเก่าทำร้าย ทันทีที่เขาอ่านคำสาปดังๆออกมา เสียงกรีดร้องของพรานผีรอบตัวเริ่มแผ่วลง เจ้าจะหยุดคำสาปนี้ หากเจ้ากล้าเผชิญความจริง หมอกเริ่มจางลง เผยให้เห็นโครงสร้างห้างเก่าที่ถูกทิ้งร้าง และบนผนัง มีจารึกเลือดเก่าเล่าถึงความโลภ ความโกรธ และโศกนาฏกรรมของพรานเก่า ทนงรู้แล้วว่าการต่อสู้ไม่ใช่แค่เรื่องไล่ผี แต่คือการทำให้คำสาปจบลง ค่ำคืนหนาวเหน็บ หมอกยังคลุ้มปกคลุมห้างเก่า ทนงยืนอยู่กลางลาน มองดวงตาแดงก่ำของพรานผีหัวหน้า เขารู้แล้วว่าคืนนี้ เป็นคืนที่จะต้องชำระหนี้เลือด พรานผีหัวหน้าก้าวเข้ามา เสียงฝีเท้าดังก้องไปทั่วลาน ทนงตั้งใจแน่วแน่ ใช้สมุดคำสาปสวดออกเสียงดังที่สุด ทุกคำสวดเหมือนตัดพลังหมอกและดวงตาแดงก่ำ พรานผีเริ่มถอยร่น ดวงตาเหมือนจะเจ็บปวด ทันใดนั้น หมอกรอบตัวเขาแปรเปลี่ยนเป็นภาพอดีต พรานเก่าและผู้หญิงชราปรากฏอยู่ตรงหน้า ทนงเห็นความโลภความโกรธและความเจ็บปวดทั้งหมด เขาเข้าใจ การชำระหนี้เลือดไม่ได้แค่ทำลายผี แต่ต้องเข้าใจความทุกข์ของวิญญาณเหล่านั้น ทนงคุกเข่าลง สวดคำสาปและขออโหสิกรรมให้พรานผี เสียงกรีดร้องของผีค่อยๆเบาลง หมอกเริ่มจาง พรานผีหัวหน้าเงยหน้ามองเขา ดวงตาแดงค่อยๆกลายเป็นสีหม่น แล้วร่างของมันสลายไปในอากาศ ลานห้างกลับสงบ ไม่มีหมอก ไม่มีเสียงกลอง แต่ความเงียบทำให้ทนงรู้สึกถึงความหนักใจที่ยังหลงเหลือ เขาตระหนักว่า คืนนี้ไม่ใช่แค่การรอดชีวิต แต่เป็นการคืนความสงบให้วิญญาณผู้ตกเป็นเหยื่อ รุ่งสาง ทนงยืนอยู่บนยอดเขาผีสิง หมอกจางแล้ว เหลือเพียงแสงแดดอ่อนๆสาดลงบนลานห้างเก่า ทุกสิ่งกลับสงบ ราวกับไม่มีใครเคยผ่านคืนที่น่าสะพรึงนั้น ทนงหันกลับไปมองลานห้าง ไม่มีร่องรอยของพรานผีอีกต่อไป แต่บนพื้นยังมีรอยเท้าเก่าผสมกับดินโคลน รอยเท้าของอดีต เขารู้แล้วว่า แม้คำสาปจะจบลงวิญญาณก็ยังอยู่ แต่พวกมันสงบลงแล้ว ตาเคนปรากฏตัวข้างๆ ทนง ผู้เฒ่าเพียงพยักหน้าอย่างเข้าใจ เจ้าทำได้ดี คืนนี้พวกเขาสงบแล้ว แต่จงจำไว้ เขาผีสิงจะคอยเตือนผู้ที่โลภหรือประมาท ทนงหายใจลึก เขารู้สึกถึงความหนักใจที่ลดลง แต่ก็ไม่ลืมบทเรียนที่ได้รับ ความโลภ ความโกรธ และความชั่วร้าย แม้เวลาจะผ่านไปนาน ก็สามารถสร้างคำสาปและความทุกข์ให้ตามหลอกได้ เขาหันมองป่ารอบเขาอีกครั้ง ลมพัดผ่านใบไม้เหมือนเสียงกระซิบเบาๆ อย่าลืม คืนนี้คือบทเรียนของท่าน ทนงยิ้มบางๆ เขาเดินลงจากเขาผสมกับแสงแดดแรกแห่งวันใหม่ ใจเขาอุ่นขึ้น เพราะรู้แล้ว บางครั้งการเผชิญหน้ากับอดีตและความจริง ก็สามารถปลดปล่อยทั้งวิญญาณและตัวเราเองได้